ชื่อปาริดาภัทรปิติค่ะ รู้จักในเฟซค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือเหมือนเราเปิดเฟซเล่นอยู่เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ภาพของกลุ่มบูรณะเนี่ยขึ้นมา แล้วด้วยพี่ปาเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว ชอบเกี่ยวกับการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ก็เลยมีความสนใจว่าเขาทำที่ไหนอะไรยังไง ก็เลยทัก แอดพี่คุณเอกไปอะค่ะ ทักคุณเอกไปว่าเขามีการบูรณะที่ไหนอะไรยังไงอีก เราจะไปร่วมได้ไหม เราอยากไปร่วม มันมีจุดเปลี่ยนของชีวิตค่ะ คือถ้าย้อนไปประมาณ 16 ปีที่แล้วนะคะ พี่ปาทุกข์มาก ทุกข์แล้วมันหาทางออกไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่พึ่งทางใจที่ไหน แต่ว่าด้วยที่บ้านมีการซึมซับการทำบุญการเข้าวัดมาก่อน ก็เลยมองว่าการเข้าวัดมันสงบจิตใจ ก็เข้าวัดไหว้พระสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปทำบุญถวายสังฆทาน ก็กลับมารู้สึกสบายใจขึ้น แต่เราก็ยังไม่พ้นทุกข์นะ เราก็ยังมีทุกข์อยู่ แต่ตอนนั้นมันทุกข์มากจริงๆ ปัญหารุมเร้าหลายด้าน แล้วความที่เราแบบอยากหาช่องทางที่จะหาคำตอบแล้วพ้นทุกข์ วันหนึ่งก็ได้มีโอกาสเข้าไปวัด แล้วเข้าไปปฏิบัติธรรม แล้วรู้สึกว่าสภาวะจิตดีขึ้น แล้วก็เหมือนกับเกิดสติปัญญาในการไปสมาธิวิปัสสนาเนี่ยค่ะ มันเห็นช่องทางในการแก้ปัญหามากขึ้น ยอมรับความจริงมากขึ้น เข้าใจกฎแห่งกรรมมากขึ้น จิตใจมันเริ่มสบายขึ้น เริ่มสงบขึ้น แล้วก็เห็นหนทางแก้ปัญหาขึ้น นั่นคือที่มาค่ะ พอปฏิบัติทำไปสักระยะหนึ่ง มันเริ่มมองเห็นตัวเอง จากที่เราโทษคนรอบข้าง ว่าความทุกข์มาจากคนรอบข้างทั้งนั้นเลย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มาจากตัวเราเองด้วย เพราะเดิมโดยนิสัยดั้งเดิมอะแท้ๆเลยเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ โมโหง่าย คิดเครียดคิดแค้น เหวี่ยงวีน ซึ่งนิสัยพวกนี้มันซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งสิ้น แล้วคนก็ห่างเราหรือว่าไม่อยากอยู่ใกล้เรา เพราะเขารับพลังร้อนจากเราไปแต่พอเราไปปัจจนาวิกรรมฐานเนี่ย เราได้เห็นว่า อ๋อ จริงๆ แล้วมันมาจากตัวเรา อารมณ์ที่เร่าร้อน ความเครียด ความจริงจังกับชีวิต ตรงนี้มันทำให้เราตึงเครียด แล้วเราไปพบคำตอบว่าพอเราสงบ เรานิ่ง เราผ่อนคลาย เราให้อภัยง่าย เราใจเย็นลง ชีวิตมันเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้น เพื่อนที่เคยหนีไปก็เริ่มกลับเข้ามาหาเรา คนในบ้านที่ไม่อยากคุยกับเราก็เริ่มเข้ามาหาเรา เพราะเราเย็นลงอะค่ะ อันนี้ตัวเองไม่เคยเห็นนะ แต่อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวคือบางครั้งอะมีความรู้สึกว่า ขนลุก อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีมีความรู้สึกมีคนจ้องเราอยู่แต่เราหันไปแล้วก็ไม่มีอะไรอะว่างเปล่า มันเป็นความรู้สึกของเราเองอะค่ะ ค้าขายเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็เป็นนักพยากรณ์ด้วย ที่พี่ปาถนัดก็คือมีการเรียนมานะคะ เขียนตัวเก้าฐาน พลังงานตัวเลข เปิดไพ่ค่ะ แต่ลายมือนี่ไม่ถนัด ก็ชื่อเฟซก็ปาริดาเลยค่ะ ตรงๆ ปาริดาภัทรปิติ
อ๋อ
พิมพ์ตามนี้เฟซก็ขึ้นเลยค่ะ สามารถทักแอดเข้าไปได้ค่ะ
พี่ปาสามารถแนะนำคนที่ เข้ามาหาคนที่เข้ามาต้องการ คำแนะนำเนี่ยพี่ปาสามารถแนะนำได้ใช่ไหมตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็คือ พอเราเดินสายธรรมใช่ไหมคะ ปฏิบัติธรรม เราเอาสายธรรม เอาคำสอนสั่งสอนของพุทธเจ้าเนี่ยแหละค่ะ มาเป็นแนวทาง รวมทั้งประสบการณ์ตัวเองที่เห็นชัดในเรื่องของกฎแห่งกรรม เราก็จะเอาตรงนี้แหละค่ะ มาชี้แนะให้กับคนที่มาปรึกษาหรือมาดูดวงค่ะ
โอเคครับงั้นขอบคุณพี่ปามากนะครับเดี๋ยวจะลองถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวให้ลองติดต่อพี่ปริดาดูโอเคครับแต่ว่าพี่ปริดามีอะไรจะทิ้งท้ายไว้ไหมเกี่ยวกับการมาทำบุญในงานบูรณะ
ค่ะ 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 ก็จะบอกว่าบุญเป็นที่พึ่ง นะคะ บุญเป็นเสบียง ที่จะหล่อหลอมเราหรือหนุนดวงชะตาเราให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือตัวเราเองก่อนเลยค่ะ พอตัวเราเองเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน กรรมเปลี่ยน พอพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นั่นหมายถึงกรรมเราก็ย้ายฝั่งไปในฝั่งที่ดีขึ้น กรรมคือการกระทำค่ะ
โอเคครับถ้าไงเดี๋ยวขอบคุณพี่ปริดามากนะครับวันนี้ที่มาให้ข้อมูลกับเราขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ท้ายคลิปนี้นะครับพี่ปริดาฝากไว้ว่าคนที่สนใจดูดวงเนี่ยพี่เขาจะดูให้ฟรี 3 ท่านแรกนะครับแต่มีกฎอยู่ว่าจะต้องลงชื่อใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและสามารถติดต่อพี่ปริดาได้ทาง Facebook ที่ให้ไว้เลยครับ ส่วนคนที่สนใจมาร่วมกิจกรรมบุญกับทีมงานบูรณะเพื่อพระพุทธศาสนาสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Kittipuak Ake Thongteerathm ขอบคุณที่รับชมครับ